สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะ ที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขา 4 สาขาใหม่นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เป็นสาวก Honda นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะมิ้นมารีวิวเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะ ฮอนด้า ซิตี้ นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแฟชั่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องมิ้นจะพาลูกค้าเดินชมบริเวณรอบๆคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่าออปชั่นภายในของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนนะจ๊ะ แล้วก็มีข้อดีมีลูกเล่นอะไรบ้าง จุดเด่นเลยล้อแม็ก <laughs> ล้อแม็กสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าก็เข้ากับรถอยู่เนาะเข้ากับรถอยู่เพราะว่ารถก็เป็นตัวสีขาวตัวนี้จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ กด เพื่อเปิดประตูนั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าข้อดีของ Honda เขานะคะ ลูกค้าจ๋าตัวมินเองก็ชอบเพราะว่าออปชั่นหรือว่าลูกเล่นหรือว่าภายในของเขาเนี่ยหรูหรามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถปีเก่าปีใหม่นะคะ ก็คือออปชั่นลูกเล่นหรือว่าการออกแบบดีไซน์ พวกคอนโซลนี้นะคะ ก็คือ Honda เนี่ยที่หนึ่งในใจเลยมินบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ดูหรูมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย นะจ๊ะจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของ Honda เอกลักษณ์ของ Honda เนี่ยก็คือพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยหรูหราดูดีนะคะเรือนไมล์ก็ไฮโซ <laughs> นะคะ ก็คือหลาย ๆ อย่างนะคะที่มินชอบนะคะมินก็เลยอยากจะแบบว่ารีวิวนะคะ หรือว่าเผื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่บางคนที่แบบว่าไม่เคยชอบเลยแบรนด์ Honda รถเก๋งอะไรเงี้ยแต่พอดูรีวิวมิ้นแล้วดูคลิปมิ้นแล้วก็อาจจะชอบอาจจะเปิดใจนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่มิ้นบอกนะคะ คือแบรนด์ Honda เนี่ยมิ้นชอบมาก ๆ เลยก็คือเรื่อง ออปชันภายในนะคะ แล้วก็รูปทรงการออกแบบภายในของเขาดีไซน์สวยมาก นะคะ แล้วก็ขับดีขับสบายเนาะเพราะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมิ้นไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่อง 1,500 หรือ 1,600 นะตัวนี้นะคะ Honda แล้วก็คือเริ่มต้นเนี่ยเครื่องเขาก็จะประมาณ 1,500 1,600 ประมาณนี้เนาะหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามน้องมิ้นไว้ได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้ 2 ลูกเนาะก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเองจะมีฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะจ๊ะ เกียร์ออโต้อ่ะเมื่อกี้ที่มิ้นแพนกล้องไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ push start นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นระบบ push start นะคะ เบาะหนังสีครีมแบบนี้ นะจ๊ะเบาะหนังสีครีมแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูด้านหลังบ้างนะจ๊ะ โอเค จะเป็นประมาณนี้เลย คันนี้จะเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าราคามิ้นยังไม่ทราบนะ เพราะฉะนั้นนะคะมิ้นฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือติดตามน้องมิ้นได้ที่ช่องทางเพจนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรรถมือสองสมุทรปราการนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube นั่นเอง รถมือสองบางพลีนะคะ หรือ search คำว่ามิ้นขายรถมือสองนะคะ ลูกค้าก็จะได้อยู่ในช่องเดียวกับของเราแล้ว แล้วก็มิ้นจะรีวิวรถเยอะแยะมากมายเลยนะคะเผื่อท่านใดที่สนใจ นะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถโทรได้ที่เบอร์ 099325 ตามด้วย 2000 นะคะสำหรับวันนี้น้องมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า